วันนี้เรามาพูดถึงพลังของ Miss Marvel หรือน้อง Kamala khan กันหน่อยครับ เพราะผมคิดว่าหลังจากที่หลายคนได้ดูซีรีส์ Miss Marvel ทาง Disney Plus ไปแล้ว ก็น่าจะอยากรู้พลังของน้องในเวอร์ชั่น comic ด้วย เผื่อใครที่ยังไม่รู้พลังของน้องกามาลาใน mcu จะถูกเปลี่ยนให้ต่างจากใน comic นะครับ จะด้วยเหตุผลอะไร work หรือไม่ เอาไว้เดี๋ยวเราค่อยหาโอกาสมาคุยกันอีกที Kamala khan คือ Inhuman ครับ ตรงนี้โน้ตให้นิดนึงว่า Inhuman คือเผ่าพันธุ์ที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรมโดยชาวคลีในอดีต ทำให้เป็นเผ่าพันธุ์ที่มีพลังพิเศษคล้ายๆกับเหล่า mutant จากเรื่อง X-Men โดยความแตกต่างหลักๆระหว่างสองเผ่าพันธุ์นี้ก็คือ การที่ชาว Inhuman จะสามารถปลุกพลังได้ จะต้องอาศัยตัวกระตุ้นอย่างหมอก Terrigen ไม่อย่างนั้นพวกเขาก็จะไร้พลังพิเศษเหมือนกับมนุษย์ธรรมดาทั่วไป ทีนี้มาดูพลังของน้องกันบ้าง พลังของกามาลามีสองอย่างหลักๆครับ อย่างแรกซึ่งเป็นพลังหลักของเธอก็คือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของร่างกาย กามาลาสามารถยืด หด ย่อ ขยายร่างกายของเธอได้ เธอสามารถขยายร่างให้ใหญ่เท่ากับตึก ย่อขนาดตัวให้เล็กเท่ากับแมลง หรือจะทำตัวให้บางเหมือนกับกระดาษเพื่อลอดผ่านช่องเล็กๆก็ยังทำได้ และเธอยังสามารถเลือกเปลี่ยนแปลงรูปร่างของอวัยวะแบบเจาะจงเป็นส่วนๆได้อีก เท่าที่เห็นอยู่บ่อยๆก็จะเป็นการที่เธอขยายมือของเธอเพื่อซัดหน้าคู่ต่อสู้ครับ อะไรประมาณนี้ นอกจากนี้พลังการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของกามาลายังทำให้เธอสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างหน้าตารวมถึงเสื้อผ้าที่เธอสวมใส่ได้ พูดง่ายๆคือสามารถแปลงร่างเป็นคนอื่นได้ และสามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เหมือนกับเป้าหมายได้อีก ที่เด็ดที่สุดก็คือเธอสามารถแปลงร่างเป็นสิ่งของได้ ก็เรียกได้ว่าเป็นฮีโร่ที่เปลี่ยนแปลงร่างกายได้ตามใจหวังเลยนะครับ จริงๆก็แอบอยากเห็นแบบนี้ในเวอร์ชั่นคนแสดงเหมือนกันนะครับ แต่ผมคิดว่ามันอาจจะ ดูแปลกๆไปหน่อยแต่แบบอยากเห็นอะอยากเห็นจริง พลังอย่างที่สองของเธอก็คือ Healing Factor หรือความสามารถในการฟื้นฟูร่างกายจากอาการบาดเจ็บในระดับยอดมนุษย์ครับ แต่ในกรณีของน้องกามาลาเนี่ยความสามารถนี้จะสามารถใช้งานได้เฉพาะตอนที่เธอยังคงรูปลักษณ์ดั้งเดิมของเธอเท่านั้น อธิบายง่ายๆก็คือ Healing Factor ไม่สามารถใช้ร่วมกับพลังการเปลี่ยนแปลงร่างกายได้นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นการ nerf ที่สมเหตุสมผลอยู่นะครับ ไม่งั้นน้องก็น่าจะโกงเกินไป คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ พลังน้องจะคล้ายๆกับหลายตัวละครเลย ชัดๆก็มิสเตอร์แฟนตาสติกเนี่ยแหละที่คล้ายกับน้องมากๆ ต่างกันที่คนหนึงใช้การเปลี่ยนแปลงรูปร่างของตัวเอง ส่วนอีกคนหนึงใช้การยืดร่างกายของตัวเอง อะไรประมาณนี้นะครับ ผมว่าคลิปนี้น่าจะได้ออนวันที่ซีรีส์ Miss Marvel ตอนแรกฉายพอดีนะครับ เอาเป็นว่าชอบพลังแบบไหนก็มาคุยกันได้ในคอมเมนต์นะ แบบเดิมใน comic หรือว่าแบบใหม่ในซีรีส์ชอบแบบไหนมากกว่ากันก็เอามาคุยกันได้นะครับ หรือว่าถ้าอยากให้ผมเพิ่มเติมตรงไหนก็สามารถพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ดูรีวิวด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ